กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม War Sector นะครับ War Sector นี่ก็คือจะเป็นเกมแนว Action ยิงกันนะครับ ซึ่งมันจะมีหลากหลายตัวละครแล้วก็อาชีพนะครับ แต่ละตัวละครแต่ละอาชีพก็จะมี skill แตกต่างกันไปวิธีการเล็งศัตรูก็คือดูตรง cursor ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือจุดที่เราจะยิง เราก็ต้องหันมุมมองแบบนี้ครับ คือมันเป็นมุมมองจากด้านบนนะครับ ไม่ใช่ เอฟ พี เอส นะ เป็นแบบ Bird Eye View อะไรเงี้ยนะครับศัตรูใช่ไหมนี่ไงแตกไป มันหันหลังอยู่พอดี อะไรก็จะมีจุดให้เรายึดด้วยนะครับ เพื่อสร้างความได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันคน โอเค วิ่งไล่จับกันอยู่นั่นแหละมองไม่เห็นหรือ ยิง เออ มีการ ping กันเล็กน้อยด้วยนะครับ ไม่เป็นไร อุ้ยเดี๋ยวมันมี mortar ด้วยไอ้ตัวนั้นมันใช้ระเบิด mortar นี่มันแอบอยู่ข้างหลัง แอบอยู่ข้างหลัง เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหน bot หรือคน ถ้าเกิดเป็น bot มันจะมีชื่อคำว่า bot อยู่บนหัวเลยครับ ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างอื่น เช่น guest อย่างเงี้ย ไอ้พวก guest นี่คือยังไม่มีตังค์เปลี่ยนชื่อ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนชื่อ <laughs> เดี๋ยวต้องเล่นไปแป๊บนึงก่อนให้มีตังค์หกสิบอ่ะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนชื่อได้ ไอ้อย่างเงี้ย bot ใช่ไหมอันเนี้ย bot อันเนี้ยเนี่ยคนเนี่ยคน guest นี่รีเวลา reload มันจะมีเกจขึ้นมาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเรากดทัน กดปุ่มเดียวกับการใช้ skill เลยครับ โอ้ยโอ้ยโดนตุ๋ย โอ้แตกเลยหืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรครับผม โอเค วิ่งมาตอนนี้ฝ่ายเรายึดจุดไว้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องป้องกันต่อไปนะฮะ แย่งจุดยุทธศาสตร์กัน เฮ้ยเจอศัตรูแล้วหันหลังให้ผมเสร็จเสร็จสิ ไอ้เนี่ย ตูม แตกไปดิแตกไปดิหมัดไปดิมีหมัดด้วยเป็นไงล่ะ เออมาเยอะไม่กลัวเว้ยยังไงตายก็เกิดใหม่อยู่ดี <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสตายยังไงเราก็เกิดใหม่อยู่ดีแล้วเวลากระสุนหมดก็เก็บกล่องได้นะคือมันมีจำนวนกระสุนนะเห็นไหม เฮ้ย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  มีปาระเบิดได้นะก็มาดิครับ โอ้โหโดนใครวะน่ะไม่โดนใครเลย อะไรโอ้โหยังเยอะเลย แต่ก็สามารถเก็บไปได้หนึ่งตามมาไหมตามมาไหมตามมาดิ ตามมาดิพี่ปาระเบิดได้นะโอ้มันก็ปาได้เหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงรอ cooldown ก่อนโอ้โห จบแมตช์ก่อนครับเกมนี้เล่นไวมากนะประมาณ สองสาม นาทีก็จบแมตช์แล้วอะ เออก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครเล่นบ้างดีกว่าเนาะอ่ะอันนี้เราได้กล่องนะครับก็เปิดกล่องมันประมาณเกมเศรษฐีอะก็คือรอเวลาเดี๋ยวก็เปิดออกมาก็จะได้ของนู่นนั่นนี่ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงครับเวลาเราจะเปลี่ยนตัวละครดูด้านขวามันจะมีเอ่อ loadout เสร็จแล้วก็ดูด้านซ้ายเห็นไหมครับนี่คือคลาส Assault นะฮะปืนที่ใช้เป็น เอ็ม สิบหก นะแล้วก็จะมีไอ skill Grenade Launcher นะครับแล้วก็มีการใส่อุปกรณ์เสริมด้วยนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนคลาสดีกว่าเอาอะไรดีล่ะไอที่มันยิง mortar ไหมเออหรือว่า Special Op อุ้ยใช้ลูกซองเหรอน่าสนใจนะ Sniper ไหมล่ะ หรือว่าเป็น support support นี่คือตั้งป้อมนะ ตั้งป้อมยิงนะ แล้วก็มี medic ที่เป็นรักษาได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นทีมจริงๆคนมี medic อย่างน้อยหนึ่งคน แต่เกมนี้มันไม่มีไม่มีเล่นกับเพื่อนไง มันตั้งห้องไม่ได้อะเวลาเรากด battle ปุ๊บมันก็จะ หาห้องโดยอัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในอนาคตเพิ่มระบบการตั้งห้องหรือว่าชวนเพื่อนมาเนี่ย มันก็น่าจะสมเหตุสมผลกว่า จะได้แบบว่าเลือกได้ไงอ่ะคนนึงเล่น snipe คนนึงเล่น support คนนึงเล่น medic อะไรเงี้ยพอเข้าใจใช่ไหมเออนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คลิกที่อาชีพก่อนแล้วกด equip class นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอาชีพไหนเรามีปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกอ่ะ มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนพวกอุปกรณ์ได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมเออ แล้วทีเนี้ยไอตัวปืนนะมันมีการอัปเกรดด้วยนะ คุณก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะจนได้วัตถุดิบมาจากการเปิดกล่องเอยหรืออะไรเอยเงี้ย ก็สามารถที่จะไปอัปเกรดตัวปืนได้นะครับ เอาล่ะผมเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงดูดีไหมมีป้อมปืนด้วยนะครับ งั้นก็เริ่มเลยกันแล้วกัน รอบนี้ดูซิจะเป็นไง เฮ้ยศัตรูมันด้อมๆมองๆอยู่ ตั้งป้อมยิงเลยปะล่ะ ตั้งป้อมเลยปะล่ะ ใครก็ได้ดันให้หน่อย อ้าว ตุ๋ยครับผม เอาข้างหลังจ้า เออจริงๆเกมนี้ก็วิ่งได้นะเนี่ย เวลาเราเลื่อน cursor ด้านซ้ายแล้วก็ไปไปหยุดอยู่ที่ปุ่มวิ่งอ่ะมันจะวิ่งนะครับ ยิงธรรมดาไปก่อน ตั้งป้อมมา มาดิ มาดิครับ มาดิครับ แตกดิครับผม นี่คือการตั้งป้อมนะครับ มาไหมมาไหม ถ้ามาพี่ยิงต่อนะ มาเปล่า cancel ก่อนนะฮะ เอาพวกเรานี่ว่า ผมก็ตั้งป้อมเกอร์เลย อุ๊ย ตั้งไม่ทัน อู้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้บังคับโคตรยากเลย อืม เรียบร้อยเลยครับ หันซ้ายหันขวาเร็วไปหน่อย เฮ้ย ใช้ยากนะ ตอนแรกนึกว่าจะ โอ พี เอาไม่เลยนะ เจอศัตรูวิ่งเร็วๆ เข้าข้างๆ ก็จบเหมือนกันนะ ผมว่าไอ Assault นี่ก็โกงสุดแล้วมั้งโยนระเบิด ถ้าโดนจังๆตายแล้วนะทีเดียวอ่ะ ไม่ตั้งป้อมแล้ว บวกบวก เออ มีฮิวอย่างงี้ดี มีฮิวอย่างงี้ดีส่วนโอลูกซองมานี่มีโล่ โล่ขึ้น เออ โอ้โห dream team เลยเนี่ย โล่นำฮิวตาม Assault ตาม sniper อยู่หลังสุด โอ้โห ทีมในฝัน แตก เก็บ dog tag ศัตรูมาด้วย ตามตามนี่นี่ให้แทงมันขึ้นนำแทงขึ้นนำไปเลยจ้ะ เออ เอาดิ เอาดิ เอาดิครับ ยิงโคตรสายเลย <laughs> ถ้าไม่ตั้งป้อมยิงโคตรสายเลยแหมเร็วไปต่อไปต่อต้องไปรีบยึดจุดเพิ่มนะครับ เพราะเดี๋ยวแพ้นะ เราโดนยึดไปสองจุดเห็นปะต้องไปยึดจุด เอ้ยศัตรูมาตั้งป้อมปะล่ะ มาดิปะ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 เป็นไงล่ะ ตั้งป้อมแล้วยิงอย่างเร็ว แล้วก็ยิงแม่นด้วยฮะ ยิงตรงด้วย โอ้ เวลาจะหมดแล้ว น่าจะแพ้แล้วล่ะ ไม่น่าทันแล้วครับ นี่คือบรรยากาศของอาชีพนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่า ถ้าจะเอาแน่เอานอนเนี่ยตั้งป้อม ถ้าไม่ตั้งป้อมเนี่ยมันจะไม่ค่อยแม่นครับ ใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกสักอาชีพหนึ่งก็แล้วกันนะ เพราะว่าเกมนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้แหละที่เหลือก็ซื้อคงซื้อของงั้นเดี๋ยวผมเล่นอีกสักอาชีพหนึ่งก็แล้วกันนะ เอาอะไรดี sniper ไหม เออ sniper ดีกว่าวะดูดิจะเล่นยังไงวะ แล้ว map มันก็ไม่ได้เหมาะกับการส่อง snipe เลยอะเดี๋ยวไปลองดูก็แล้วกัน sniper จะเล่นไง <laughs> โอเคมาแล้วเข้ามากลาง map อีกแล้วครับ ลองส่อง snipe ดูดิ โอ้อย่างนี้เหรอ อ๋อเหรอ แล้วจะโดนใครวะเนี่ย เอาจริง ถามจริง จะโดนใครอ่ะ โอ้โห เล่นอย่างยากเลย snipe ซูมออกได้ไหม มันซูมซูมแบบมันซูมอย่างนี้เลยนะ จะซูมออกไม่ได้ต้องกดปิดอ่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออหุย snipe เล่นยากเหมือนกันนะ ต้องหาที่แอบดีๆ เราเราต้องเห็นศัตรูไกลๆอย่างเงี้ย แล้วเราค่อยซูมอ่ะอันนี้ซูมไปดิ แล้วก็เลื่อนไป เมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้ววะ โอ้ my god อยู่แถวนี้ป่ะ แล้วมันไม่ได้ซูมได้ทั้ง map นะ มันต้องดูนะครับ นี่ไงนี่ไงเพื่อนเรายิงมาทางนี้ แถวนี้แน่เลย เล่นอย่างยาก พอเลยพอเลยตั้ง snipe ไม่ได้ก็เนี่ยครับ ยิงสด no scope ไปดิ no scope ไปดิ reload อย่างเร็ว วิ่งหนีไปไหนละ no scope ไปดิ เล็งยากเล็งเย็นเหลือเกิน แล้วก็ตอนนี้ก็แพ้อีกอะว่ายึดจุดไม่ครบ no scope ไปดิ โดนมันอะ เอ้ย ไม่โดน โดนพวกเดียวกันเอง เอ้ย ไอ้นี่ชิวเลยรู้ว่าอ๋อไอ้นี่ snipe เหรอยังไงก็ยิงเราไม่โดนหรอก <laughs> เออเรียบร้อยครับผม เอ้ยมันมีจังหวะขลุกขลิกด้วยนะเนี่ย คือเวลามันจะหมดแล้วมันยังยื้อยื้อกันอยู่ เอ้ยอย่างนี้ผมชนะนะเนี่ย เรียบร้อยเป็นเป็นจังหวะขลุกขลิกก็คือเวลาหมดแล้วเนี่ย แล้วมันยังแบบว่ามีการแย่งชิงจุด แพ้ชนะกันอยู่นะครับ ก็ตามนี้พัน sniper ก็อย่าไปเล่นเลย หรืออาจจะเป็นเพราะผมเล่นไม่เป็นเองแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้ว ก็ส่วนระบบอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมีเรื่องของ quest ก็ทำ quest ให้ครบก็แล้วกันจะได้กล่องมาเปิดอะไรเงี้ย ส่วนกล่องที่เราได้มาจากการสู้รบเนี่ยมันก็จะไม่มีการเปิดพร้อมกัน มันจะต้องค่อยๆเปิดไปทีละกล่องกล่องกล่อง แล้วก็จะมีกล่องฟรีด้วยนะ เช่น login ประจำวันหรือว่า rank ที่เราเล่นอ่ะสูงขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะได้รับพวกกล่องฟรีด้วยนะครับ ส่วนด้านขวาก็ที่ยังไม่ได้พูดถึงจะเป็น squad ซึ่งมันก็คือระบบ clan นั่นแหละ แต่ว่ามันยังทำอะไรไม่ได้เลย ก็แค่เข้ามางั้นๆน่ะแล้วก็ออก คือมันยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้นะครับ ส่วนเรตติ้งก็แค่ดูว่าใครเป็นอันดับหนึ่งของ ของยุทธภพนี้ <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ส่วนราคาก็มีขายของทั่วไปอย่างเช่นอย่างเงี้ย special offer ซื้อแล้วได้ของจำนวนมากนะครับ หรือว่ากล่องฟรีนี่ไงอ่ารับกล่องฟรีตรงนี้ ได้ตังค์ได้เงิน cash มาด้วยครับ อ่า แล้วก็ได้เป็นเศษตัวละครไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครได้ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวของปืนพกเนาะ คือถ้าจะไม่ผิดมันจะสุ่มนะอันเนี้ยแล้วแต่วันว่ามันจะเอาอะไรมาขายอ่ะ อันนี้ก็ซื้อแล้วสะสมไว้ใช้ในการอัปเกรดได้ หรือใครมีตังค์หน่อยก็เอามาเปิดกระปองสดๆเลยก็ได้นะครับแบบนี้ ซื้องงซื้อเงินอะไรก็มีหรือว่าดูโฆษณาก็ได้มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Elite Pass อะไรเงี้ยได้ AirDrop หมายถึงหมายถึงของนะ ได้มาเป็นกล่องอะไรเงี้ยก็สุ่มได้ก็เพิ่มจำนวนที่เราจะเก็บกล่องได้ เดิมทีเก็บได้สามก็จะเป็นสี่อะไรเงี้ย มีการปลดล็อกกล่องที่เป็น Extra Slot โดยอัตโนมัติด้วยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ได้รับ หมื่น coin ด้วยนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันใครชอบ ส่วน option ต่างๆของเกมนี้ก็จะแอบอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ พอดีรูปของผมบังอยู่นะ ก็จะมีการปรับ frame rate การปรับคุณภาพของกราฟิก ความคมชัดอะไรเงี้ยอ่าสามมิตินู่นนั่นนี่นะครับ ก็ปรับได้ ส่วนเรื่องของการบังคับก็มันจะมีตัวของการใช้ระเบิดอะปกติถ้ากดใช้ระเบิดอะเราจะต้องแบบว่าเลือกเป้าเอง แต่อันเนี้ยผมไปเปิดไอ้ไอ้ grenade aim mode ไว้ เออ เราไม่จำเป็นต้องเล็งเองก็ได้ เราแค่คลิก เดี๋ยวมันจะปาไปใส่ศัตรูให้อะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวของ Account นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ของเรา ซึ่งผมยังไม่เห็นเรื่องของการล็อกอินนะ อาจจะเป็นเพราะว่า Early Access อยู่หรือเปล่า ก็เลยยังไม่ได้ทำเรื่องของระบบล็อกอินนะครับอันสุดท้ายก็แค่เป็นเสียงก็ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับ ด้านซ้ายบนนี่ คลิกที่รูปเราเลยก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ ก็อย่างที่ผมบอกว่า เวลาเราจะเปลี่ยนชื่อนะ มันจะใช้เงิน เนี่ยหกสิบเพราะฉะนั้นเห็นใครชื่อเป็นเกตเกตเกตเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นคนจริงๆ แต่แค่ยังไม่มีตังค์ไปเปลี่ยนชื่อเฉยๆอ่ะนอกจากเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนรูปได้ เปลี่ยนประเทศได้ ก็มีประเทศไทยด้วยนะ ก็หาเอาแล้วกัน ที เอช นี่ไงเห็นไหม อ่าก็นั่นแหละครับ ยังไม่มีตังค์ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ ขนาดเปลี่ยนภูมิภาคยังต้องเสียตังค์เลยเนี่ย โอ้ my god ไม่ควรเลย จริงๆอ่ะควรจะให้เปลี่ยนฟรี อย่างน้อยก็หนึ่งครั้งอ่ะเอาแบบไม่อะไรเลยก็อย่างละหนึ่งครั้งก็ยังดีนี่คือแบบว่าทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองดูครับ